คุณยายวัยเกษียณปลูกดอกไม้ริมทาง
อืม
สวยงามสดชื่นนะครับ
ไปชมค่ะ
ไปชมกันครับผมนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่มีพี่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเจอคุณยายเนี่ย
กำลังรดน้ำอยู่ด้วยนะคะ
รดน้ำอยู่เนี่ย
โอ้โห โอ้นี่นะครับ ยายขนน้ำมาลดเองเลยเหรอ โอ้สวยมากเลยครับ
นี่ฮะโอ้โหสวยงามมากนะฮะก็
คือเห็นตลอดเรียงรายตามทางมาเนี่ย
ใช่เรียงไว้หมดเลย นะคือเป็นดอกไม้ที่คุณยายเนี่ยปลูกไว้นะครับบริเวณทางเข้าหมู่บ้านโคกหัวช้างนะครับหมู่
โอ้
3 ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็
ค่ะ
ชื่อว่าคุณยายจิ๋วเครือวันนะครับอายุ 75 ปีนะฮะก็เล่าว่าเคยเป็นครูนะครับพอเกษียณแล้วก็รู้สึกเหงานะครับแล้วก็ไม่มีลูกนะฮะส่วนสามีก็เสียชีวิตไปประมาณ
อืม
25 ปีแล้วนะครับหลังจากการเกษียณนะฮะก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะก็เลยเริ่มปลูกดอกไม้ตามชุมชนตามหน้าบ้านนะครับที่วัดทุ่งโพนะครับเพราะว่า
อืม
อยากจะให้คนเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาดูแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับมีความสุขนะฮะแล้วไม่ใช่แค่ปลูกแล้วก็ปล่อยเลยนะ
สดชื่น ค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วก็มาดูแลด้วยมารดน้ำมาก็เรียกถอนหญ้าใส่ปุ๋ยคือทำแบบนี้ตลอดเลยนะฮะแล้วคุณยายบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นการออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีความสุขนะฮะแล้วก็ตั้งใจว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะทำให้ดีที่สุดนะฮะคือเราทำเท่าที่เราทำได้
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับอย่างน้อยเวลาที่สิ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังมีคนคิดถึงเราอยู่
ใช่เวลาเห็นปุ๊บเนาะคุณยายหนูจะขอบอกว่ารอยยิ้มคุณยายสดใสมาก
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ครับ
นะคะคนแบบนี้อยู่ด้วยแล้วมีแต่ความสุขจริงๆนะคะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณยายขา
นะครับ ไปฉลองวันเกิดเค้ก2
ค่ะ
ล้านครับ
2 ล้าน
2 ล้านฮะโอ้โหเรียกว่า
โอ้
ชาวโซเชียลนี่สุดว้าวเลยนะฮะหลังจากที่เพจนะครับท็อปเรา8ริ้วเนี่ยมีการเขาเรียกว่าโชว์ภาพนะฮะเป็นภาพเค้กขนาดใหญ่นะฮะแต่ดูไกลๆก็โอ้มันก็แปลกแต่พอไปดูใกล้ๆครับเป็นธนบัตรครับชนิด 1,000 บาทที่ม้วนติดคลิปหนีบกระดาษไว้ตกแต่งอย่างสวยงามมันคือแบงค์พันครับน้องเคนดี้
<sighs> กำลังช็อกอยู่ค่ะ
นี่ฮะ ถูกต้องนะฮะคือตกแต่งแบบสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็มีข้อความนะฮะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เค้กนี่มันเค้กโอ้โห
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตะโกนดังๆว่าเค้ก
นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหแบบก้อนเนี้ยใครก็อยากได้
ค่ะ ใช
นะฮะแล้วก็แบบมันเป็นความใฝ่ฝันเลยนะฮะแล้วบอกเลยว่าเค้กก้อนนี้ฮะคุณผู้ชมมาน้องเคนดี้2 กิโลเท่ากับ 2 ล้านยิ่งใหญ่อลังการสูง
่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2.7 เมตร
อือหือ
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะแล้วบอกเลยว่าแฟนแม่ตั๊กเนี่ยสั่งทำพิเศษนะจากร้าน Box of Love นะจาก8ริ้วเนี่ยส่งตรงถึงแม่ตั๊กเรียบร้อยนะครับงานนี้แบบโอ้โหใครๆดูก็ตาร้อนเลย
ค่ะ ถูกต้อง
อยากได้นะครับ
โอ้โหเป็นความใส่ใจนะคือถ้าเอาเงินมาให้เป็นปึก2
ถูกต้อง
ล้านก็ดินเจ้าหน้าดีใจแล้วแต่เนี่ยคือมาเป็นเค้กคือเป็นความใส่ใจแล้วยกมาก็หูอลังการมาก
ครับ เป็นแบบ ครับ เอางั้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับผมไป
ค่ะ
สั่งเนี่ยครับเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่าครับที่มาสั่ง
เป็นลูกค้าเก่าของที่ร้านนะคะ ตอนแรกก็คือทักมาสั่งค่ะ ตามในไลน์ของที่ร้านนะคะว่าเออเนี่ยกำลังจะมีงานวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะ จะสั่งไปเซอร์ไพรส์แฟน ค่ะ
สั่งเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ฮะ
2 ล้านค่ะ
2 ล้านบาท
2 ล้านบาท
รูปแบบเป็นเค้กเลย
ใช่ค่ะ fix มาเลยว่าเป็นเค้กสูง2เมตร70ค่ะ
เออ นานแล้ว
ทั้งหมด24ชั้นค่ะ
เขาบอกไหมครับว่าลูกค้าเก่าคนนี้ไปเซอร์ไพรส์คือ
เซอร์ไพรส์แฟนค่ะ
อันนี้เค้กนี่ทำเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือทำ
ไม่ค่ะ เคยทำมาแล้วค่ะค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นมูลค่า
อันนี้เป็นเค้กที่เป็นก้อนที่มูลค่าเยอะที่สุดเหมือนกันค่ะเงิน2
อืม
ล้านเยอะที่สุดค่ะ
โทรมาสั่งปุ๊บโอนเงินเลยเต็มจำนวน
โอนเงินเลยค่ะเต็มจำนวน
ที่เห็นสาวสวยคนนี้คือคุณแอมนะฮะเป็นเจ้าของร้าน Box of Love นะฮะก็อย่างที่บอกว่ารู้จักกันมานานนะครับแล้วก็คนที่เป็นคนที่ได้เค้กก็ไม่ใช่ใครก็คือแม่ตั๊กกรกนกเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง
ค่ะแม่ตั๊กกรกนกเป็นเน็ตไอดอลเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะดังมาก
ครับโอ้ดังมากคนนี้นะฮะ นะฮะแล้วก็คือแฟนเขาเนี่ยให้โจทย์มาว่าแบบอยากได้เงิน2 ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำเป็นเค้กทำยังไงให้สวยงามนะฮะเขาต้องวางคอนเซปต์เลยนะว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้แบบแบงค์พัน 2,000 ใบเนี่ยนะครับแบบเป็นเค้กได้นะก็เลยมีการ คิดค้นนะครับว่าต้องให้ไม่มีการพับน้องแคนดี้
ค่ะ
เป็นการม้วนแล้วก็ใช้คลิปเนี่ยหนีบกระดาษเนี่ยยึดไว้นะฮะโอ้โหแล้วแบบเขาเรียกว่าธนบัตรมันเยอะมาก
โอ้แล้วสวยจริงๆพอมาวางอย่างเงี้ยแล้วสวยจริงๆค่ะ
สวย ธนบัตรเนี่ยเยอะมากเลยและชั้นล่างฐานเนี่ยต้องกว้างใหญ่เพื่อรับน้ำหนักข้างบนได้นะครับคือมีการประดิษฐ์ประดอยเนี่ยนะครับมีความสูงทั้งหมดนะฮะย้ำนะฮะ 2.70 เมตร
ค่ะ
24 ชั้นใช้เวลาในการทำฮะคุณผู้ชมฮะ15 วัน
โอ้โห
นะฮะโดยผลงานทุกชิ้นเนี่ยนะครับทางร้านจะคิดค่าทำค่าส่งประมาณ 10,000 นิดๆนะฮะพอเสร็จแล้วก็จะมีการใส่รถตู้ทึบแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านนะครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆแต่ใดๆก็คือสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะแม่ตั๊กยิ่งใหญ่อลังการยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะแม่นางอยาก
สวยงามมาก ครับ จริงๆนะฮะ ปังมาก
ตอนทำไม่เท่าไหร่ตอนแกะนี่สิ
ครับ
นะ
เหนื่อยตอนแกะ
ตอนแกะนี่สิแต่ก็ถือว่าได้ภาพที่สวยงามนะคะแล้วก็บ่งบอกถึงความรักที่มีต่อการคู่นี้แค่นี้ก็ติดตามอยู่
ครับ ครับ อ๋อครับ
นี่ไม่ใช่เขาให้แค่เค้กนะของรางวัลนู่นนี่นั่นเขาให้กันเยอะแยะมากมายเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเดี๋ยวแม่ตั๊กเจอกันเร็วๆนี้นะคะ
เยอะกว่านี้ ครับ ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยมาอีกหนึ่งเรื่องที่แหม น่าอิจฉาไม่แพ้กันแต่เป็นเรื่องของคนอะไรดวงดีอยู่ๆตุ๊กแกให้โชคซะงั้น
ครับ อ้าวเหรอ
ตุ๊กแกให้โชคจริงๆค่ะที่นครราชสีมาค่ะจากกรณีที่คุณเจนจันตะคุยนะคะเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างนะคะชาวอำเภอพิมายจังหวัดโคราชนี่แหละก็เล่าว่าช่วงที่ตนเองกำลังทำงานอยู่ระหว่างที่เดินไปนำปูนมาผสมเนี่ย
อา
พบ น้องคนนี้เลย
ฮะ
น้องตุ๊กแก
อ้าวเหรอ
น้องตุ๊กแก
เออ
ดูธรรมดาไหมพี่หมีดูธรรมดาไหมแต่น้อนเป็นน้อนตุ๊กแกสองหางค่ะ
ครับ อะฮะโอ้โฮมี2 หาง
น้องใช่น้องเกาะอยู่ที่กระบะปูนทำให้ตกใจมากแล้วก็นำมาให้เจ้าของบ้านดูนะคะก่อนจะนำไปเลี้ยงในถังตุ๊กแกตัวดังกล่าวเนี่ยนะคะก็อาศัยอยู่ใน
อุ๊ย
บ้านของชาวบ้านนะคะที่นายเจนมารับเหมาก่อสร้างนะไม่ได้บ้านของตนแต่เห็นไหมคะ
ครับ
พอเห็นเอ้ย
เหมือนน้อนมีทอง
รูปร่าง น้อนคือน้อนมีสองหางจริงๆเราเจอแต่จิ้งจกสองหางก็จะเป็นจิ้งจกนำโชคแต่เนี่ยเป็นตุ๊กแกสองหางก็เลยอ่ะเก็บไว้ดีกว่านะคะก็มีความยาวประมาณ20เซนติเมตรนะคะขนาดลำตัวประมาณ5เซนติเมตรก็นายเจนก็เชื่อว่าเป็นตุ๊กแกนำโชคแน่ๆ
เออ ครับ อา อืม
โอเค
ก็เลยขอเก็บไว้เลี้ยงนะคะตามความเชื่อของตัวเองสำหรับใครที่กลัว
ครับ อืม
มา
ตุ๊กแกตอนนี้หลับตาก่อนเลยเพราะมีบางคนเห็นไม่ได้เลยนะกลัว
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
แต่เรานำ
ทำไมเนาะ
เออๆๆ
เสนอไปถึงเรื่องความน่ารักในมุมน่ารัก
ปล่อย เขาเจ็บ
แต่น้อนน่ารักนะ
แค่นี้แหละ
น้อนน่ารักนะคะแล้วก็
ตัวเนี้ยอืม
ครับแค่นี้แหละครับ
ทีนี้ในช่วงเย็นของวันที่1มิถุนาที่ผ่านมาเราก็รู้
ครับ
ปกติจะกัดแบบ
แล้วเป็นวันแห่งการเสี่ยงโชคของใครหลายๆคน
งับอยู่เลยเด้ นี่เขารู้
อืม
ปรากฏว่า
เขาบอกพอเขาจะปล่อยเลย
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา
พอลูกพอ
คุณเจนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่2เลข42ตามอายุตนเอง
โอ้โฮ
14ใบเป็นเงิน
อุ๊ย
แม่บ้านบอกโอ้โห
28,000 บาท
14 ใบ
ทำไมลอกคราบมาหมดตัว
แล้วเห็นอะไรไหม
ครับ
เห็นอะไรไหมเมื่อสักครู่
น้อนที่คอมีอะไรสีทองๆห้อยอยู่
เป็นอะไรสีทองทองห้องอยู่ก็คือปรากฏว่าคุณเจนก็เลยนำเงินที่ได้จาก
เออ ป๊าด
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหละไปซื้อสร้อยทองจำนวนครึ่งสลึงมาใส่ให้น้องตุ๊กแก
ครับ เออๆๆแล้วน้อนสีสวยด้วยนะสีฟ้า
เป็นไงล่ะแต่สีน้องสวยนะ
เออเพิ่งเคยเห็นตุ๊กแกสีนี้นะ
สีน้องสวยมากเลยใช่นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าอะ
เออ ครับ
ตามความเชื่อการให้โชคได้ทองล่าสุดน้อง
เอามาโชว์ตัวหน่อย
เงินลองชูคอตลอดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เป็นตุ๊กแกได้
แต่ว่าตัวน้องเขาเหลืองกัน
อ๋อ
ทอง
เดียวตอนนี้
ปกติมันจะกิ้งก่าได้ทองหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เป็นตุ๊กแกได้ทองน้องชูคอนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
อ๋อแล้วไม่ปวดคอเหรอครับ ครับ
หนัก น้องหนักน้องก้มไม่ได้
ก้มไม่ได้ หัวติด
พอกลางคืนก็มาหอยกินแม่
งงอยู่อย่างนี้ตลอดเลยก็น้องก็ได้ทองไป
โอ้โฮ ลำบากน้อนหรือเปล่าเนี่ย เออ
<laughs> น้องก็ได้ทองไปแล้วก็คุณพี่เจนก็บอกว่าอ่ะขอเลี้ยงต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้น้องอ่ะให้โชคต่อไปอีกก็แล้วกันอู้แต่สีน้องสวย
ครับ อา อ๋อ แล้วถ้าคราวหน้าถูกอีกน้อนจะได้ทองโตขึ้นไหมเนี่ย
น้องทีนี้น้องก็จะเดินไม่ได้แล้ว
น้อนจะปวดคอทองจะเส้นใหญ่ขึ้น
<laughs>
น้อนบอกลำบากลำบากตัวอีก